การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบระดับชาติ O-net NT RT และการจัดการศึกษาปฐมวัย ของโรงเรียนบ้านบากหนองแดง ประจำปีการศึกษา 2566 ต่อคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101เขต1 ข้อมูลทั่วไป ที่ตั้ง เขตพื้นที่บริการ โรงเรียนบ้านบากหนองแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101เขต1 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 8 ตำบลบ้านบาก อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด บนเนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน มีเขตพื้นที่บริการในตำบลบ้านบาก จำนวน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านบาก 2. บ้านหนองแดง 3. บ้านหนองแซง 4. บ้านโดนน้อย และ 5. บ้านโนนเหลี่ยม นักเรียนและบุคลากร ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 72 คน ข้าราชการครู 7 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ ธุรการ และนักการภารโรง ตำแหน่งละ 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 13 คน อาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ มีอาคารเรียน 2 หลัง มีห้องเรียนทั้งหมด 8 ห้องเรียน อาคารอเนกประสงค์ ส้วม 1 หลัง และแหล่งเรียนห้องเรียนรู้พิเศษ ประกอบด้วย ห้องเรียนปฐมวัยคุณภาพ สนามเด็กเล่นวงอนันต์ ศูนย์การเรียนรู้แปลงนาข้าวก่ำอสิตะ โรงอาหารครัวข้าวก่ำคาเฟ่ Meeting Room ห้องส้วมรวมใจครู โรงรถครุสามัคคี ม้านั่งเนรมิตคู่ หลักการกรอบแนวคิดการบริหาร และวิสัยทัศน์การพัฒนา รักมากบากหนองแดง ได้ถูกกำหนดขึ้นเป็นปรัชญาของโรงเรียนบ้านบากหนองแดง ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยบรรจุไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของหลักสูตรสถานศึกษา คือผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 เกิดความสุขใจ สุขกาย ทำงานได้ ขายของเป็น ภายใต้การบริหารจัดการที่ใช้โรงเรียนเป็นฐาน โดยนายนิกรพนขาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบากหนองแดง ได้นำนวัตกรรม สื่อเทคโนโลยี และภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพครู สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกมิติ ด้วยรูปแบบ Love บากโมเดล ตามกรอบแนวคิดทฤษฎีแห่งความรัก หากเรามีความรักต่อสิ่งใด เราก็จะปรารถนาดีต่อสิ่งนั้น เพราะรักจึงสำเร็จ L Learning of Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ O Openness of Organization องค์กรแห่งการเปิดโลกทัศน์ V Value of Organization องค์กรแห่งคุณค่า E Excellence of Organization องค์กรแห่งความเป็นเลิศ รูปแบบวิธีการนวัตกรรม Best Practice ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายสูงสุด ตามปรัชญาโรงเรียน จึงได้จัดทำนวัตกรรม เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรม กิน กอด นอน เล่น เล่า การพัฒนาทักษะนักเรียนปฐมวัย 2. กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ MOU ครูรักศิษย์ 3. กิจกรรมการนิเทศภายในแนวใหม่ 4 ชอแห่งศรัทธา เชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ เชื่อใจ โรงเรียนบ้านบากหนองแดง ได้นำ3นวัตกรรมหลัก ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ มาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามกลุ่มเป้าหมายดังนี้ 1. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 9 คน สมัครใจเข้ารับการทดสอบ O-NET ทั้งหมดจำนวน 9 คน คิดเป็น 100% ซึ่งโรงเรียนมีกิจกรรมการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการดังนี้ ค่ายวิชาการสเต็มศึกษา ศิลปะในนาข้าวก่ำ การทดสอบความเป็นเลิศทางวิชาการ สมัครสอบตามประกาศของโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ ทดสอบ PONET ครั้งที่ 1 การวิเคราะห์ข้อสอบตาม Test Blueprint O-NET ทดสอบ PONET ครั้งที่ 2 กิจกรรมสอนเสริมเติมความรู้แบบเข้ม 2. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก และการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 10 คน แยกเป็นนักเรียนพิเศษ LD 3 คน ทุกคนสมัครใจเข้ารับการทดสอบ คิดเป็น 100% ซึ่งโรงเรียนมีกิจกรรมการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการดังนี้ ค่ายวิชาการสเต็มศึกษา ศิลปะในนาข้าวก่ำ การทดสอบความเป็นเลิศทางวิชาการ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ทดสอบ PNT ครั้งที่ 1 การวิเคราะห์ข้อสอบตาม Test Blueprint NT ทดสอบ PNT ครั้งที่ 2 กิจกรรมสอนเสริมเติมความรู้แบบเข้ม 3. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก และการประเมินความสามารถในการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 3 คน ทุกคนสมัครใจเข้ารับการทดสอบ คิดเป็น 100% ซึ่งโรงเรียนมีกิจกรรมการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการดังนี้ ค่ายวิชาการสเต็มศึกษา ศิลปะในนาข้าวก่ำ การทดสอบการอ่านออกเขียนได้ 100% ทดสอบ PRT ครั้งที่ 1 การวิเคราะห์เทสบูปิน RT ทดสอบ PRT ครั้งที่ 2 กิจกรรมสอนเสริมเติมความรู้แบบเข้ม 4. การพัฒนาคุณภาพการศึกษาผู้เรียนระดับปฐมวัย ด้วยนวัตกรรม กิน กอด นอน เล่น เล่า 5 กิจกรรมหลักประจำวัน โดยครูประจำชั้นผู้ห่วงใยให้สิทธิ์ได้ 5 อย่างนี้ 1. กิน ได้รับประทานอาหารอิ่มเพียงพอ ตามหลักโภชนาการ พัฒนาด้านร่างกาย 2. กอด ได้แสดงออกต่อลูกศิษย์ด้วยความรัก และความเมตตา พัฒนาด้านจิตใจ 3. นอน ได้พักผ่อนเพียงพอเหมาะสมตามวัย พัฒนาด้านอารมณ์ 4. เล่น ได้ร่วมกันเล่นเกมการศึกษา และการบริหารเข้าจังหวะ พัฒนาด้านสังคม 5. ได้แสดงออก พูด สื่อสาร นำเสนอผลงานได้ชัดเจน พัฒนาด้านสติปัญญา ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านบากหนองแดง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนปฐมวัยทั้ง 4 ด้าน ตามหลักสูตรปฐมวัยพุทธศักราช 2560 ได้แก่ 1. ด้านร่างกาย 2. ด้านจิตใจและอารมณ์ 3. ด้านสังคม และ 4. ด้านสติปัญญา เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมในการศึกษาต่อขั้นพื้นฐานต่อไป นักเรียนปฐมวัยชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 19 คน ทุกคนได้รับการพัฒนาตามรูปแบบนวัตกรรม กิน กอด นอน เล่น เล่า คิดเป็น 100% ผลการดำเนินงานและการสะท้อนผลจากนวัตกรรม เลิฟบากโมเดล กระบวนการบริหารจัดการเชิงระบบ มีรูปแบบที่ชัดเจน และมีขั้นตอนการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านบากหนองแดง มีผลงานที่โดดเด่นเชิงประจักษ์ดังนี้ 1. มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกสมศ.รอบ 4 มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดีทุกตัวบ่งชี้ 2. ได้รับรางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรม ประเภทการจัดกระบวนการเรียนรู้จากครุสภา 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถในการอ่าน RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 3 ปีย้อนหลัง 4. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 2 คน มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT สอบได้เต็ม 100 คะแนนทั้ง 2 วิชา และสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ 3 ปีย้อนหลัง 5. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบเข้าเรียนต่อม.1 ในห้องเรียนพิเศษ โครงการ Gifted Program โรงเรียนสตรีศึกษา101 6. ได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย ปี 2564 ถึงปี 2568 7. ผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในภาครัฐ ในปี 2566 ได้คะแนน 91.27 คะแนน ผ่านระดับ A 8. รางวัลชนะเลิศ โครงงานข้าวหมากอสิตะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด 9. รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ การแข่งขันวาดภาพระบายสี งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ด้วยกระบวนการบริหารจัดการรูปแบบเลิฟบากโมเดล ส่งเสริมให้ผู้ปกครองและชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมการนิเทศติดตาม ผลการดำเนินงาน โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เพจ Facebook ช่อง YouTube ของโรงเรียนบ้านบากหนองแดง และได้รับความร่วมมือแสดงความคิดเห็น เพื่อการพัฒนาทั้งร่วมชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของผู้เรียน คณะครู และโรงเรียน ทำให้ผู้ปกครองชุมชน เชื่อมั่น เกิดการยอมรับ และพร้อมร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้ก้าวหน้าสู่สากลต่อไป